ทาดา Thai Overseas Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เรามาทำวิดีโอในห้องในห้องที่ตกแต่งไปด้วยต้นคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญต่างๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือตื่นเต้นอยากเปิดของขวัญมาก <laughs> แต่ว่าเขาห้ามเปิดนะจนกว่าจะถึง วันที่ ยี่สิบห้า ตอนเช้านะคะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึง ก็ต้องรอไปก่อน ก็เลยหาอะไรทำนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่ามันใกล้จะถึงปีใหม่แล้วอะเอาของคนไทยเราคือลืมลืมเรื่องคริสต์มาสไปเลย คนไทยเราจะเน้นเรื่องของปีใหม่มากกว่าเนาะ เราส่วนใหญ่เราจะ ฉลองปีใหม่มากกว่าคริสต์มาส หลายๆคนสาวๆหลายๆคนกำลังมองหาของขวัญให้กับตัวเอง หลังจากที่ทำงานมาเป็นแรมปีนะคะ ก็ อาจจะกำลังเล็งหา ของขวัญที่มีราคาสักชิ้นหนึ่งให้กับตัวเองใช่ไหมคะ จริงๆแล้ว ทองก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ เก็บทองก็ดีนะคะ เก็บทองก็ดี ชิ้นเล็กด้วยเก็บง่าย <laughs> นะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากเก็บทองนะคะ ใครอยากจะ หลายๆคนคิดว่าคงจะมองหากระเป๋าแบรนด์เนมสักหนึ่งใบเป็นความใฝ่ฝันของสาวๆ ซึ่งหนูแหม่มก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันเมื่อก่อนนะคะ ก็ใฝ่ฝันอยากได้ Speedy ยี่สิบห้า <laughs> แต่ว่าจนแล้วจนรอด Speedy ยี่สิบห้า ก็ไม่เข้าค่ะ <laughs> ไม่ถึงไม่ได้ <laughs> แต่ก็ได้ Speedy นะ ได้ Speedy แต่เป็น Speedy สามสิบ นะคะ เอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าค่ะ เห็นกล่องสีส้มตรงนั้นไหม ก็คือนี่เลยค่ะ จริงๆกล่องสีส้มอันนี้ได้มาเกือบสี่ปีแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเก็บ อุปกรณ์ เก็บใบเสร็จ เก็บทุกอย่างนะคะ ก็คือมันตื่นเต้นอะนึกออกไหมมันตื่นเต้น มัน มันของแบรนด์เนมนะ มันก็ <laughs> เราก็อยากเก็บทุกสิ่งอย่าง เพราะเจ้าเขาชาร์จเราหมดแล้วแหละเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษ กล่องที่ใส่ของ เอ่อ กระเป๋าถุงผ้าอะไร คือเขาก็เป็นคอสหมดอะ เขาคงชาร์จเราหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่อยากจะทิ้ง เก็บดีกว่านะ <laughs> ค่ะ เอาเป็นว่าเรามาดูกัน นี่นะคะก็คือตัวนี้เนาะ กล่องตัวนี้ แล้วก็ข้างในก็ตอนซื้อมาก็มาแบบนี้เลยนะคะ ตอนซื้อมาเนี่ย ซื้อที่สนามบินนะคะ ซื้อที่สนามบิน เป็นซื้อที่ Duty Free นะคะ ในกล่องสีส้มตัวนี้ได้มาแล้วก็เปิดมาก็จะมีอะไร ก็จะมีใบเสร็จ ดูแล้วซองเขาหรูหราหมาเห่ามากใช่ไหมคะ <laughs> มันก็สมควรละค่ะ เราก็จ่ายต้องแพงเนาะ เขาก็อย่างที่บอกเห็นไหม เนี่ยพวกเนี้ยดูดีมีราคา เขาก็ชาร์จเราไปหมดแล้วค่ะ เออ มันก็รวมอยู่ในคอสกระเป๋าที่เขาขายเรามานั่นแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นเราสมควรเก็บนะคะ ดูอย่างแม้กระทั่งกระดาษของเขาอย่างเงี้ย เออ เห็นไหม ยังมีโลโก้ของเขาเลยนะคะ อันนี้คือใบเสร็จนะคะ จะอ่านให้ดูว่าซื้อที่ไหน <laughs> ใบเสร็จอันนี้คือตอนที่เราจ่ายก็จะเป็นใบ credit card ตัวนี้เนาะแต่ว่าคือตัวเนี้ยนานไปมันจะจาง ถ้าอยากจะเก็บเป็นหลักฐานก็ให้สแกนถ่ายรูปสแกนเอาไว้หรือไม่ก็ไปไปถ่ายเอกสารเอาไว้ <laughs> ถึงขั้นนั้นเลยทีเดียวจริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้เพราะเรามีตัวใบเสร็จตัวตัวนี้อยู่นะคะ ใบเสร็จตัวนี้ก็จะบอกว่าเราซื้อที่ไหนนะคะ อันนี้เราซื้อที่ Terminal ห้า นะคะ London Heathrow Airport นะคะ ก็คือเราซื้อที่ Duty Free ที่ลอนดอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Speedy สามสิบ ราคาตอนนั้นใน Duty Free อยู่ที่ แปดร้อยสี่จุดหนึ่งเจ็ด ปอนด์นะคะ ตอนนั้นเงินปอนด์ก็ตีว่า ห้าสิบ ห้าสิบ คูณเข้าไปเอาห้าสิบคูณแปด แปด ห้า สี่สิบ ก็ประประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะคะ อันนี้ใน Duty Free เนาะถ้าตอนนี้ราคานี้คุณซื้อไม่ได้แล้วนะ นอกจากมือสอง <laughs> มือหนึ่งนี้คุณซื้อไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าราคาเขาขึ้นทุกปีนะคะ ตอนนี้นะ ราคาในช็อปตอนนี้ปีนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะ ราคาในช็อปขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ปอนด์แล้วค่ะ แต่ว่าโชคดีที่ว่าเมืองไทยเราตอนนี้เงินค่าเงินปอนด์ลงมาอยู่ที่ สี่สิบห้าเออ สี่สิบห้า นะคะ ก็คือก็จะถ้าซื้อที่ต่างประเทศก็น่าจะถูกกว่าที่ไทยนะคะ เพราะค่าเงินปอนด์มัน มัน มันลดลง โอเค เอาเป็นว่าเรามาดูกระเป๋ากันดีกว่า อันนี้เก็บไปนะคะ ไปก่อนเนาะ มาดูกระเป๋ากันค่ะ มาพร้อมอะไรบ้าง ก็บอกแล้วว่าเป็น Speedy สามสิบ นะคะ อันนี้คือเนื่องจากว่าใช้งานแล้วเราก็จะใส่ถุงผ้าไว้ มันมาพร้อมกับถุงผ้าของเขาแบบนี้นะคะ เอ่อ ถุงผ้าเขาก็เนื้อดีเนาะ ถุงผ้าเนี่ยบอกเลยว่าถุงผ้าเขาอะดีกว่า Prada นะ Prada เขาจะมันจะนุ่มๆ เป็นขุย เป็นขุย เป็นขนนะคะ อันนี้มันไม่ค่อยเป็น เป็นขุย เป็นขน ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ใช้เสร็จแล้วเราก็ต้อง เอ่อ ดูดฝุ่นข้างในแล้วก็ถอด แล้วก็ใส่ ใส่ถุงผ้าไว้นะคะ เอาเป็นว่ามาพูดถึงเรื่องกระเป๋าดีกว่าค่ะ โอเคนะ นี่เลยค่ะ กระเป๋า Speedy เอ่อ สามสิบ นะคะ ก็คือจริงๆแล้ว จริงๆแล้ว ตอนนั้นเข้าไปที่ airport นะ ความใฝ่ฝัน ก็คืออยากได้ Speedy ยี่สิบห้า นะคะ เพราะว่าเป็นคนตัวเล็กสูง ร้อยห้าสิบแปด <laughs> เป็นคนตัวเล็กน่าจะเหมาะกับใบเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ แต่พอไปถึงเนี่ย โอ้แม่เจ้า ใบเล็กอะมันน่ารักเนาะ แต่ว่าด้วยหลักการใช้งานของเราแล้วอะ เราไม่ได้เน้นน่ารักไง คือเราเน้นการใช้งาน คือซื้อมาแล้วเราก็อยากใช้งานให้ได้ ทีนี้มันมีปัญหาว่า ใบยี่สิบห้าค่ะ Speedy ยี่สิบห้า เวลาเราเปิด เวลาเราเปิดตรงนี้นะคะ มันจะแคบ มันจะแคบมากอะ่ะ มันจะประมาณนี้เนาะ มันจะแคบแล้ว เวลาเราจะล้วงเข้าล้วงออกอะค่ะ มัน มันก็จะติด มันก็จะโดนมือเราตลอด เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตนานไปมันจะมี มันจะทำ ทำให้มีรอยที่กระเป๋าเราหรือเปล่า แล้วอีกอย่าง คือพอว่าใบเล็กเนี่ย มันใส่ของได้ไม่เยอะเท่า แล้วพอดีว่าหนูหม่ำเป็นคนที่บ้าหอบฟาง <laughs> ไม่รู้ว่าใครมีจริตเดียวกันหรือเปล่า พวกบ้าหอบฟางนะคะ ก็จะพกทุกอย่างค่ะ พกทุกอย่างทั้งจำเป็นไม่จำเป็นไม่รู้ แต่ว่ามันต้องมีอยู่ในกระเป๋า ขึ้นก็คือเหมือนเป็นกระเป๋าโดเรมอนนะคะ คุณอยากได้อะไร คุณต้องมีอยู่ในนั้น <laughs> คุณต้องการใช้อะไร คุณต้องมีอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า ยี่สิบห้า น่าจะไม่เหมาะนะคะ ก็เลยได้เป็น สามสิบ มา ทีนี้ได้ สามสิบ มา พอใช้งานจริงเนาะ มันก็เฮ้ยดีนะ มัน มันใส่ได้เยอะจริงนะ มันใส่ไหนจะแว่นกันแดด ไหนจะแว่นอ่านหนังสือ ไหนจะ iPhone ไหนจะ iPad ไหนจะโทรศัพท์สองเครื่อง ไหนจะอุปกรณ์เอกสารพาสปอร์ต คืออะไร โอ้ยมันเยอะมาก มันใส่ได้หมดอะ แต่ปัญหาคือเขาเป็นแบบนี้ค่ะ เขานิ่ม <laughs> พอใส่ปุ๊บ มันก็จะย้อยเลยค่ะ <laughs> มันก็ เขาก็จะไม่อยู่ทรงนะคะ เขาก็จะไม่อยู่ทรง พอเราใส่ของเยอะๆเนี่ย ถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ ใช้งานได้จริงค่ะ เพียงแต่ว่ามันทรงก็จะ ก็จะไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ มันก็ มันก็ตามสภาพเพราะว่าเขานิ่มนะคะ เพราะตอนซื้อมานี่เขาพับมานะ เขาไม่ได้มาแบบจัดทรงมาแบบนี้นะคะ เขาพับมานะ ก็ ก็ดูอย่างกล่องสิ กล่องเขาแบนอย่างเงี้ย ใครจะใส่มาได้ เออ เขาพับมานะคะ เขา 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 เขาไม่ได้มาแบบตั้งตรงมาแบบนี้นะ เออ ถามว่าใช้งานดีไหม ใช้งานดีมาก ตัวนี้มาพร้อมกับ มาพร้อมกับสายนะคะ สายสะพาย ก็มีสาม สามเส้นนะ เขาต่อกัน ต่อเป็นเหมือนเข็มขัดเลยค่ะนะคะ ต่อเป็นเหมือนเข็มขัด ถอดได้ปรับได้นะคะ เอาตามไซส์ที่เราถนัด ของเขาก็จะมีปั๊มโลโก้ของเขาหมดเลยนะคะ ไม่ใช่โลโก้ คือปั๊ม ปั๊มตรา ปั๊มตาหลุยส์วิตตองนะคะ แล้วก็ทั้งสองด้านเนาะ ทั้งสองด้านนะคะ มันก็ แล้วมันก็จะหมุนได้ คุณกด เอ่อ ใช้งานง่ายสะดวกค่ะ ก็คือแค่คลิกลงไป มัน มันนิ่มมากอะ มันนิ่มมากนะคะ ก็คือสะพาย cross body แบบนี้ก็ได้เนาะ ที่เขาเรียก cross body ก็ปรับสายเอา อันนี้คือให้ดูว่ามัน cross body ก็ได้ เป็น shoulder bag แบบนี้ก็ได้นะคะ เป็น shoulder bag แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย <laughs> หนมจะชอบถือแบบนี้ จะชอบถือแบบนี้นะคะ ก็คือง่ายๆสบายๆเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขออนุญาตถอดสายก่อนเนาะ เพราะว่ามันจะได้สะดวกกับการโชว์รีวิวให้ดูนะ โอเค แล้วก็มาพร้อมกับอะไรอีก มาพร้อมกับกุญแจนะคะ กุญแจตัวนี้นะคะ อันนี้อยู่ในถุงของเขาเนาะ กุญแจกับลูกกุญแจค่ะ แล้วก็ในนี้เขาก็จะมีนี่นะคะ ข้างใน ข้างในเป็นสี เป็นสีน้ำตาลมืดนะคะ แล้วก็จะมีทุก ทุกซิปอะค่ะ เขาจะมีปั๊มโลโก้ของเขาเนาะ เป็น Louis Vuitton แบบนี้นะคะ แม้กระทั่งอันข้างในก็ปั๊มเนาะ แล้วก็จะมี เอ่อ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร สำหรับฮุกกุญแจนะคะ แล้วก็มีซิปข้างในก็จะมี เขาปกติเขาก็จะมีป้ายแบบนี้มานะคะ หนึ่งอัน แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีกุญแจนะคะ กุญแจกับลูกกุญแจ ใช้งานได้จริงนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ เพราะว่าเราไม่จำเป็น เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องล็อกอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ใช้ นี่นะคะ เขาก็จะปั๊มโลโก้ แล้วก็ข้างหลังก็ปั๊มอีกนะคะ ว่าเป็น เอ่อ เอ่อ Louis Vuitton Paris นะคะ แล้วก็จะมีกุญแจใช้งานได้จริงค่ะ กุญแจเขาก็มีหมายเลขอยู่นะ หมายเลขของเขาคือ สี่สามเจ็ด ในนี้ เออ แล้วก็เขาก็คือมีเลขเดียวกัน เห็นไหมคะ เขามีเลขตรงนี้ด้วย คือเลขเดียวกันนะ สี่สามเจ็ด กับ สี่สามเจ็ด แล้วก็ใช้งานได้จริงไหม ใช้งานได้จริงค่ะ ปิ๊ก เห็นไหมคะ อืม จะเห็นว่า <laughs> พอมันดีดขึ้นมาเห็นไหมมันเปลี่ยนสี จริงๆแล้วเขาเป็นสีทองนวลมากนะคะ แต่ว่าด้วยความที่พอเราใช้มาแล้วเกือบสี่ปีเนาะ สีเขาก็จะขลังขึ้น <laughs> เขาก็จะมี มีรอยเหรอ เราก็ไม่รู้เนาะ คือมันไม่ได้มีรอยนะคะ แต่ว่าแค่มันเปลี่ยนสีนิดหน่อย คือมันคงเป็นธรรมดาค่ะ เป็น material ที่ ที่ธรรมดาที่มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ ก็ใส่เอาไว้คู่กันนะคะ เผื่อว่าอนาคตอนางอเราอยากจะขาย คนซื้อจากเราไปก็จะได้มั่นใจว่าเขาได้ของครบ แล้วก็ได้ของแท้แน่นอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะพยายามใช้ให้ไม่สมบุกสมบัน <laughs> เผื่อว่าใครอยากจะได้น้องไปดูแลต่อ ก็จะได้สบายใจนะคะ แล้วก็นี่นะคะไซส์ อ๋อ แล้วเขาก็ของ Louis Vuitton นะคะ เขาก็จะมีปั๊มตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เขาจะ อ่ะ ให้ไม่รู้เห็นไหมนะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะปั๊มบอกเราว่า Louis Vuitton ใบนี้ผลิตที่ไหน อันนี้นะคะก็คือ Louis Vuitton Paris Made in France นะคะ ใบนี้ made in France นะคะ มันจะมีปกติเขาจะบอกอะค่ะว่าแหล่งที่มาของกระเป๋าอะเขามีรู้สึกว่ามีห้าประเทศหรือเปล่าไม่รู้เนาะจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยคือมีจาก from France นะคะ ทีนี้เนี่ยก็คือพอเราอันนี้อย่างใบนี้ใช้มาเกือบสี่ปีเนาะสภาพการใช้งานก็คือตอนมาค่ะมันจะเป็นสีครีมสีครีมอ่อนๆเนาะทั้งสายทั้งอันนี้ แต่ว่าพอเราใช้นานไปสีเขาก็จะเข้มขึ้น แต่มันก็พอมันเข้มขึ้นมันก็ดูดีเนาะมันดูขลัง <laughs> แล้วก็อย่างอย่างที่บอกว่าทั้งหมดอะค่ะพวกอะไหล่อะไหล่ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะจะขลังขึ้นคือเขามีลายในตัวนะคะ ก็คือกลายเป็นว่าเขาจะมีลายในตัว รวมทั้งพวกหนังพวกนี้นะคะเขาถ้าโดนน้ำอ่ะเขาก็จะเป็นลายน้ำนะ แต่ว่าอันนี้คือไม่เป็นไร แล้วเวลาเราใช้อะค่ะ เวลาหนูใช้อันนี้คือไม่เคยเช็ดเนาะ แต่ว่าตรงเนี้ยคือจะเช็ด เช็ดกับทิชชู่เปียก ส่วนที่เนี่ยค่ะ คือไม่เคยเช็ด เห็นไหมคะที่ไทยเราบางคนเขาใส่เขาใส่ปลอกให้เนาะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เปลี่ยนสี เพราะมือเราอะทั้งโลชั่นทั้งเหงื่อ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ปฏิกิริยาทำปฏิกิริยากับหนังพวกนี้แล้วทำให้เขาเปลี่ยนสีได้ หรือไม่ก็คือมันจะยิ่งดำกว่านี้มาอืม ก็เลยก็เลยที่เมืองไทยบางคนเขาก็ใส่ใส่ปลอกให้นะคะ ทีนี้ถามว่าใช้งานได้จริงไหมใช้งานได้จริงค่ะ ใช้สมบุกสมบันได้เลย ใช้ดีมากหนังเขาดีมาก แต่ว่าข้อเสียของเขาคือเขาแบนนะคะเขาแบนอย่างนี้เนาะเราใส่ของได้เยอะก็จริง แต่ว่ามันก็จะห้อย มันก็จะห้อยลงมาเนาะเขาไม่ไม่อยู่ทรง ก็อย่างที่บอกว่าตอนซื้อมาเขาก็พับใส่พับใส่กล่องมาเนาะเนี่ยค่ะ คือประมาณนี้นะคะ เสร็จทีนี้เนี่ยเราทำยังไงเราก็ไปหาซื้อตัวนี้มานะคะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไร เป็น organize bag นะคะ บางๆเบาๆอ่ะ เออ แล้วก็คือมีทุกอย่างนะคะ มีซิป มีช่อง มีอะไรให้เสียบโทรศัพท์ มีช่องให้ใส่ของ นี่คือถอดได้ด้วยนะ ถอดได้นะคะ ถอดได้ ถ้าเราไม่ต้องการในตรงกลางนี้เราก็ถอดได้ แล้วก็ใส่เขาลงไปเพื่ออะไร เพื่อให้เขาเป็นส่วน มันไม่ได้เพิ่มน้ำหนักนะ อย่างที่บอกว่าน้ำหนักเขาไม่มีในนี้เนาะ มันน้ำหนักไม่มีอ่ะ เอาให้ดูแล้วก็พับลงไป จริงๆแล้วอยากได้ที่ไม่มีไอ้ข้างนอกอ่ะ นี่อยากเอาออกมากเลยไอ้ข้างนอกเนี่ย เพราะมันตัดออกได้นี่หว่า อยากเอาออกมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่าพอมันมีข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้กระเป๋ามีรอยนูนที่แตกต่างกัน แต่ว่าถ้าเรียบไปเลยอ่ะ ถ้าเรียบไปเลยอ่ะ กระเป๋าเราจะไม่มีรอยนูน นึกออกไหมคะ คือ คือถ้าแบบเนี้ย แทนที่เขาจะอยู่ทรงแบบสวยเรียบข้างนอกอ่ะ มันก็จะนูนๆ เพราะว่ามีอันนี้เนาะ จริงๆแกะออกได้นะ เออ เดี๋ยวเสร็จ เสร็จ <laughs> เสร็จรีวิวแล้ว เสร็จรีวิวแล้วไปแกะออก ตายฉันตั้งนานเพิ่งนึกออก ว่ามันแกะได้อ่ะนี่นะคะก็เราก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเนาะ นี่เห็นไหมคะพับแล้วก็ใส่ลงไป ปุ๊บ อะค่ะใส่ลงไปเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้คือสั่งซื้อจาก Amazon นะคะ ไม่ได้ขายเนาะคือสั่งซื้อจาก Amazon แล้วก็เขาจะมีให้เลือกว่าเราเอาสำหรับกระเป๋ายี่ห้ออะไรกระเป๋าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีแบบ Speedy ยี่สิบห้า Speedy สามสิบ มีของ Neverfull ของอะไรคือ มีหมดนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้พอว่าเราใส่ไปแล้วอะ อันเนี้ยเห็นไหม เพราะว่าเขามีตุงตุงข้างเขามี <laughs> ตุงตุงอีกแล้ว <laughs> อะไรคือความตุง คือพอเขามีอ่า มีกระเป๋าใบเล็กข้างหน้า มันทำให้นูนขึ้นมาเห็นไหมคะ แต่ว่าถ้ามันเรียบไปเลยมันก็จะ แต่คือมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร แต่ที่สำคัญคือดูเขาทำให้เขาอยู่ทรงไงคะ เห็นไหม เขาก็จะอยู่ทรง เวลาเราใส่ของอะเวลาเราวางเขาก็จะอยู่ทรง นะคะ เวลาเราสะพายอะเขาก็จะอยู่ทรง แต่ว่าคือถ้าสะพายอะ มันก็จะดูใหญ่หน่อยเนาะ เพราะมันจะอยู่แบบเนี้ย คืออ่ะถ้า มันจะอยู่แบบ <laughs> มันจะอยู่ประมาณเนี้ย คือมันก็ใหญ่อยู่นะ <laughs> ใช่ไหมคะ โอเค เนี่ยค่ะ คือเอ่อถ้าเราใส่ ตัวตัว organize bag อะมันก็จะทำให้ช่วยได้นะคะ มันไม่ได้เพิ่มน้ำหนักน้ำหนักอะไรนะ มันเบามากเลยนะคะสำหรับว่า ถ้าใครมองหาแล้วอยากดูอยากซื้อนะคะ Speedy ถ้าเราเป็นคนตัวเล็กนะคะ จริงๆแล้ว Speedy ยี่สิบห้า ก็ถือว่าเหมาะเนาะโอเคแหละมันมีปัญหาเรื่องว่าช่องมันเล็กตรงข้างบนเวลาเราเปิดปิดเข้าออก แต่ทีนี้เนี่ยข้อดีของ ยี่สิบห้า คือคุณใช้ได้ในหลายๆโอกาสนะคะ คือหนึ่งคือคุณถอดสายออกแล้วคุณก็ถือใบเล็กๆน่ารักน่ารักใส่เดรส ไม่ต้องใช้สายสะพาย คือไปดินเนอร์หรือว่าไปทานอาหารไปอะไรของคุณ คุณอยากน่ารักอะ่ะ เออ คุณก็จะถือแบบนี้ได้ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆเสื้อยืดกางเกงยีนคุณก็ใส่สายแล้วทำเป็น cross body ก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณซื้อใบใหญ่อะกลายเป็นว่ามันมันจะดูเทอะทะไปสำหรับคุณนะคะ มันจะดูเทอะทะไปแล้ว ลองลองหลับตานึกดูว่าใส่ชุดน่ารักตัวเล็ก ถือใบสามสิบไปดินเนอร์ มันไม่เข้ากันไหม <laughs> มันเหมือนกับว่าถือกล่องลังอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าคิดว่าอยากจะให้ใช้ได้ในทุกโอกาสก็ซื้อ ยี่สิบห้า นะคะ ทีนี้ถ้าปัญหาเรื่องคุณเป็นคนที่จริตเดียวกันคือของเยอะอะจริงๆแล้วอะคุณก็มีกระถุงเขาเรียกอะไรกระเป๋าผ้าเท่ๆสักใบหนึ่งสมัยนี้ที่เขาใช้กันกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนหนึ่งใบคุณก็ใส่ไปสีสัมภาระ <laughs> สัพเพเหระที่คุณอยากมี <laughs> ส่วนใบเนี้ยก็ส่วนใบยี่สิบห้าคุณก็ถือแบบเก๋ๆเท่ๆไป นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับคนที่กำลังมองหา ของขวัญให้กับตัวเองนะคะในปีใหม่นี้ แล้วก็หวังว่ารีวิวอันนี้จะเป็นประโยชน์เป็นช่วยในการตัดสินใจนะคะ หรือถ้าคุณอยากได้แบบหลุยส์วิตตองเนาะลองลองลองไปดูที่ร้านนะคะ ระหว่างหลุยส์วิตตอง ยี่สิบห้า Speedy ยี่สิบห้า กับอีกอันนึงเขาเรียกว่า Alma Bag Alma บี บี Bag ทรงโดมอะค่ะ ก็คือทรงโดมเล็ก ทรงโดมไซส์อาจจะเท่า ยี่สิบห้า แต่คือเขาเปิดเขาเปิดได้เยอะ เขาเปิด เขาจะใช้งานได้เยอะกว่า แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องทรงที่เขาจะเป็น เพราะว่า เพราะว่า อันนู้นเขาก็จะตั้งแล้วก็จะอยู่ทรงมากกว่านะคะ แล้วใช้งานได้ทุกโอกาสเหมือนกัน ถ้าหากว่าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็วิดีโอนี้เป็นประโยชน์ หรือว่าอยากพูดคุยอยากสอบถามอะไรก็ ส่งคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วก็หวังว่าจะสนุกกับการดูคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย